หลังจากไป 3,000 โบกแล้วนะทุกคนตอนนี้มาแวะกินข้าวที่ตลาดสักอย่างผมไม่แน่ใจมีเซเว่นอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ แล้วก็แวะร้านส้มตำสั่งไก่ย่างฮะชิวๆกันก่อนขึ้นดอยครับ ท้ายสุดทุกคนก่อนขึ้นดอยนะครับมีชามเบเลเนียนนะฮะแวะซื้อเครื่องดื่มอะไรกันก่อนท้ายสุดเพราะข้างบนไม่มีอะไรเลยนะซื้อเครื่องดื่มซื้อขนมไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นดอยนะแล้วข้างบนไม่มีอะไรจริงๆเดี๋ยวรอดูนะไม่มีห้องน้ำจริงหรือเปล่าลองดู อ่ะพร้อมแล้วทุกคนที่นี่คือจุดเริ่มนะมันน่าจะเป็นบ้านผู้ใหญ่เลยนะสักอย่างนะ มีคูโบต้านะครับขนสัมภาระของเราไปอารมณ์เป็นลูกหาบคูโบต้านะ ทุกอย่างขนใส่ไม่ต้องแบกดีตรงนี้ครับแล้วทุกคนก็เปลี่ยนเสื้อผ้าหมดแล้วนะวันนี้ผมได้ลองสตั๊ดดอยเอามาลองด้วยนะอันใหม่ที่เพิ่งได้มาเดี๋ยวรอดูกันว่าจะกลับไปที่โซโลมอนเหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> แต่แค่รู้สึกว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้อาจจะฝนตกนะก็เลยแบบเอาเป็นตัวนี้มาดีกว่าแล้วลองใส่มาแล้ววันหนึ่งนะครับไปแถวสนามบินนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะทั้งวันอาจต้องใส่ถุงเท้าให้หนานิดนึงนะครับตอนนี้ทีมงานเขากำลังถ่ายรูปคู่กับคุณคูโบต้ากันอยู่นะ เดี๋ยวเราไปเดินฮะคิดว่าน่าจะเป็นเขาลูกข้างหลังผมนี่แหละคิดว่านะอาจจะไม่ไกลมาก บาครับทุกคนเตรียมตัวครับเดี๋ยวจะมีท่านหนึ่งไม่ยอมขึ้นนะคือท่านคุณ ในหัววันลบนะฮะไม่ยอมขึ้นทีนะ <laughs> เราต้องเปลี่ยนเป็นรถกระบะอันนี้กันนะก่อนที่จะไปเดินนะซึ่งเดินแค่1 กิโลทุกคนน้อยมากน้อยเกินเนี่ย เขาพามาเดินน้อยเกินเก็บของอย่างนี้ทุกคน
วางได้เลยครับ เพราะว่ามันจะ
หรือจริงๆเราจะนั่งไปกับของดีนะง่ายสุดนะจริง ไม่ต้องเดิน
นั่งได้ นั่งได้
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares,
เราต้องมีสักช็อตนะพี่
standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
ไปเริ่มแล้วครับอุ้ย คอนเทนต์เลวรองเท้าแตะแกมโบ ที่ไม่มีพื้นยางอ่ะหนูลูกถ้าใครลื่นนะพี่รออยู่นะจ๊ะ หนูลูก
ขาลงนะเราก็ ไม่ต้องไอ้นี่เรากลิ้งลงไปเลยค่ะ
มาจ้าผมอยากดูโซโลมอนทั้งหลายอะพี่รองเท้าโซโลมอนที่แบบเป็นพื้นยางดีๆอาจจะไม่มีไวเบ้มอะไรสักอย่างนะมาสิยังไงจ๊ะอย่าให้เห็นนะว่าจิกอะพี่หมูใจเย็นขออนุญาตนะครับขออนุญาตทุกคนในคลิปแล้วนะครับเห็นปะ นี่วันนี้เขาเปลี่ยนรองเท้าใหม่เลยนะ
ไม่เขาเรียกว่ากลัวถึงวัย คราวที่แล้วเจ็บหัวแม่เท้าเลยต้องใส่รองเท้าหัวเปิด
จริงเดี๋ยวมันจะถึงไวเกินมันแค่โลเดียวแล้วมีความชันแค่นี้นอกนั้นก็คือเป็นพื้นแล้วไม่ใช่พื้นดินด้วย
นะ ไม่เราก็เลยต้องเดินก้าวหนึ่งถอย3 ก้าว
<laughs> พี่ไม่ใช่ระบงหน้านาคไม่ใช่ระบงหน้านาค <laughs>
จะได้ดูว่าไกลไง
ไม่มีดินโคลนด้วยพี่ที่นี่มันคือมันเป็นอย่างนี้หมดเลยเหรอพี่ใช่ไหม
ไม่ครับถึงแค่นี้เอง
แล้วก็จะมีดินโคลนข้างหน้าใช่ไหมพี่เมื่อไหร่ฝนจะตกกับผมรอฝนนะพี่ ผมอยากเปียกกับผมร้อนเดี๋ยวพี่ด้านข้างทุกคนเฮ้ยถามว่าชันไหมก็ชันนะเมื่อยตูดแล้วนะอันเนี้ยนะ นิดหน่อยแต่คอนกรีตอะที่เราเห็นนะมันจะจบลงแค่ข้างหน้านะทุกคนเท่านี้อุ้ยหินสวยเด้อถ้าไปเล่น สวยเลยความรู้สึกแรกหลังจากใส่สตั๊ดดอยนั้นมันสัมผัสทุกพื้นผิวข้างล่างอะถ้าเป็นแบบรองเท้าเดินป่ามันจะแบบไม่รู้สึกขนาดนี้แต่ถามว่าหนึบไหมหนึบจริง <laughs> ยอมใจหนึบจริงทางธรรมชาติแล้วนี่ผมเดินตามกลุ่มนำอีกแล้วแต่พี่ข้างล่างกำลังเดินตามมาตรงนู้น ไปครับเข้าทางนี้นี่ <laughs> เสียงเหมือนเหนื่อย ลืมเอาน้ำมาด้วยนะ อ่ะ ค่อยๆขึ้นไปสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกสัมผัสได้นะตอนนี้นะสิ่งที่ผมจะต้องซื้อเพิ่มนะคือไม่ใช่กางเกงแบบกางเกงนี้เป็นก็ดีนะครับเป็นกางเกงแบบกันน้ำสะท้อนน้ำและแห้งไวแต่ว่ามันไม่ยืดอะเวลาอ้าขาอย่างเงี้ยก้าวอย่างเงี้ยมันไม่ยืดไม่ดีนะควรซื้อกางเกงที่ยืดได้จะดีกว่านี้ฮะที่นี่อารมณ์แบบป่าไผ่นะทุกคนมีแบบเยื่อไผ่เยอะแต่ว่ามันไม่ได้ต้องมุดต้องอะไรเยอะตอนนี้นะครับตอนนี้พูดได้เท่านี้ก็จะมี step เป็น step หินแต่เนื่องด้วยสตั๊ดดอยแบบนี้นะทุกคนไม่ลื่นเลย <laughs> ไม่ลื่นแม้แต่นิดเดียวแต่สัมผัสได้ทุกความรู้สึกของพื้นผิวแต่ยังไม่ถึงอ๋อรถเขาจอดด้านนู้นที่ขนของมาคูโบต้านะแวะเอาน้ำสักขวดดีกว่ากำลังดี
น่ะ เจ้าอยู่อำเภออะไรก่อน
ฮะ
เจ้าอยู่อำเภอไหน
ม่วง30
เนี่ยคนด้วยกันตัวสิ
แมนยู ไปครับจ้างใครเป็นลูกหาบครับ มาแล้วที่นี่คือ จุดจอดรถคูบูต้วยนะครับ จุดจอดคูบูต้วย หมดช่วงครับเอ้าเราเจอทั้งพี่สีและพี่หมูหมดช่วงของการนั่งรถแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเดินกับพี่ผู้ใหญ่นะครับ เดินตามผู้ใหญ่
หมากัด
สบายดี <laughs> อะไรอะพี่ อะไรอะ ซึ่งคลิปนี้นะครับ
ไหน ขึ้นทางไหน
ทางนี้ผมว่าทางนี้นะใช่ไหมพี่ขึ้นทางนี้ใช่ไหมอ๋อถึงแล้วอะแมนยูบอกไอ้ไม่ใช่หลอกผมขึ้นไปทางนี้เด้อคือเราต้องแบกเป้ขึ้นมาเลย มีกลุ่มผู้นำมาแล้ว1เซตนี่น่าจะเป็นการแบกเป้ผมครั้งแรก จริงๆยังไม่ได้ใส่ที่รัดทิปนะครับอุ้ยขั้นอะไรไม่รู้อะ <laughs> ทางก็จะมีแบบชื้นๆบ้างพอคิดว่าฝนน่าจะตกถุงเท้ามาคู่เดียวไม่เป็นไรใส่ลงได้ตรงนี้เป็นทางเดินหินซึ่งหินไม่ลื่นนะทุกคนเป็นอารมณ์หินแบบหินแคลเซียมอ่ะมันอารมณ์เขาเทวดาแต่ด้านนู้นสวยนะ ด้านนู้นสวยนะ ไปถ่ายรูปกับหินกับ ชั้นหิน แบบนี้ก็ได้โอ้ยสวยอ่ะ เนี่ยทุกคนเป็นแบบมันไม่เกี่ยวกับรองเท้านะแต่เป็นลักษณะของหินที่หินเป็นหินชั้นหินลื่นอ่ะ แบบอารมณ์สามโบกอ่ะอารมณ์มาสามโบกอย่างนั้นเลยสวยนะด้านนู้นพี่เขาไปยืนอยู่ตรงนี้แล้ว ฝนตั้งเขาทุกคนเหมือนว่าจะตกแต่ไม่ตกทีอ่ะทีมงาน มาเหลวทยอยมาเหลว เดินขึ้นมานิดเดียวนี่เขาบอกว่าประมาณ500เมตรแล้วดังนั้นเราจะเดินอีกแค่500เมตรซึ่งมันแบบยังไม่จุใจเลยครับคุณนา นี่เป็นหน้าผาแรกนะทุกคนเราจะมองไปแล้วเห็นวิวสวยๆแบบนี้ได้ซึ่งไกลๆด้านนู้นฝน เริ่มจะมาดอกสีชมพูเด็กพี่ท่านหนึ่งบอกว่าเป็นดอกของต้นตะแบกนะครับ ก็สวยดีนะสีชมพูสวยตอนนี้ผมเลือกที่จะเดินทางท้ายเลยเพราะว่าเราจะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆกลัวมันจะแบบหมดไวอะ <laughs> 500 เมตรอะหมดไวอ่ะถ่ายรูปกันสักหน่อยฮะ
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build.
ไปกันต่อทุกคน มีทางเดินที่เป็นหินสลับกับคล้ายๆกับทรายอ่ะอยู่เป็นระยะนะครับไม่มี ป่าไผ่เยอะเท่าตะกี้แล้วนะครับแต่ก็หินบางก้อนก็จะมีแต่ไคร่ลื่นแต่โอ้สตาร์ทดอยเอาอยู่ จริง ยืนยันจริงปากตะกร้า <laughs> ไม่มีไปหาซื้อกันได้นะราคาหลักสิบนะผมได้มาราคา 60-70 ประมาณเนี้ย จากช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางมีหมดครับผมอะเดินตามมาช้าๆที่หลังนะแต่ทุกคนดู ข้างหน้า นี่ที่เดินนำหน้าผมไปคืออยู่ตรงนี้กันเองอะก็คือจอดเพื่อดูวิว ดูบรรยากาศ กันแบบเรื่อยๆ ซึ่งมันมีหลายจงหลายแจ่งมากๆนะที่ สามารถขึ้นมาดูวิวของข้างล่างแบบสวยๆอย่างนี้ได้ที่นี่คือภูอะไรอะเอาลืมเฉยหน้าคลิปครับ <laughs> เขียนไว้ผมลืมชื่อเฉยที่นี่ตะกี้มีบุ้งนะครับบุ้งขนนะที่มันจะโรยตัวลงมาเหมือนกับเขาหลวงสุโขทัยกับเขาหลายๆที่นะ ก็ต้องคอยระวังดังนั้นเสื้อผ้าก็จำเป็นอุ้ยมีละอองฝนมาละเย็นๆ ที่นี่ผาเขมราชทุกคนสวยๆเหลวก็สามารถดูวิวได้แบบเรียกว่า เกือบ180องศาได้เลยนะโอ้ด้านนู้นฝนมายังสวยครับ มาแล้วฝนมาแล้ว <laughs> ฝนมาแล้ว ไว้ก่อนเสียงฟ้าร้องมาแล้วนะครับแล้วผมไม่ได้เอาเคสกันน้ำมาด้วย รอลุ้นกันไปอุ้ยอ๋อเคสกันน้ำอยู่ในกระเป๋า โอเค ได้อยู่ ไปครับเดินตาม พี่ๆเขาไปก่อนพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะมาถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้เพราะว่ามันแค่500เมตรอะ ไม่ได้ไกลเลยมากนะครับ ห้องน้ำยืนยันเลยว่ามีนะครับ ทุกคนหินสวยปะล่ะ นี่ สวยเด้อ มีน่าจะเรียกว่าไลเคนปะตรงหินแบบนี้นะ ไลเคนเกาะที่ หินมี เกาะที่ต้นไม้มีเหมือนกันโอ้นี่จริงๆ ผมว่าน่าจะมีหลายผาที่ สามารถมาชมวิวนั่งถ่ายรูปสวยๆแบบนี้ได้นะครับอ่ะไม่ได้เดินไกลจริงๆ คือ จอดแวะถ่ายรูปกันช่ำมาแล้วพี่ฝนมาแล้วตอนนี้ พี่ฝนมาแล้วเอ้า ตรงนี้เหรอพี่
หลบฝนฝนมา
ทำไมเราต้องกลัวฝนอ่ะพี่
เธอไปยืนอยู่ตรงกลางฝนเลยนะมาแล้วเห็นไหม
คุณนะ <laughs> อุ้ยพี่ตรงนี้สวยว่ะจริงแล้วทุกคนเราได้อานิสงส์จากพี่ผู้ใหญ่เชิญเรามาอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆที่มันเต็มแล้วนะ เป็นมนุษย์ถ้ำใช่ไหมพี่ ใช่ไหมเป็นมนุษย์ถ้ำ ซึ่งพี่คนนำทางไม่แนะนำใช่ไหมพี่ไม่แนะนำ
คนแนะนำให้เรา
ให้นั่งตรงนี้แนะนำให้ไปนั่งข้างนอกอะไรอ่ะพี่
คนนำทางบอกให้รีบเข้ามาหลบก่อนเขาแนะนำให้เรามานั่งก่อนเขาบอกมันมาแล้วมันน่าจะมาเนี่ยแหละ
ไม่ใช่ อ๋อ คอนเทนต์
ให้เราหลบมารอ
จริงๆข้างในมันมีแมงป่องนะถ้าเกิดพี่มองดีๆอ่ะ แมงป่องเป็นพวงแมงป่องอยู่
ไม่เป็นไรเพื่อนกัน
โอ้เนาะสกอร์เปียนเนาะ เราก็นอนชิวๆแบบนี้ได้โอ้โทษครับ แต่จริงวิวสวยนะ
เดินป่าบ่อยแล้ว
ทำไปเล่น
ได้บรรยากาศ
น่าจะได้ซื้อ rain cover ใหม่200เบียร์แพงกว่าอีก จริงๆ โอ้ผมไม่คิดนะว่าเราจะมานั่งอย่างเงี้ยพี่
โอ้ฝนตกแรง
ผมมีการ์ดอูโน่สักหน่อยปะหยอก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  โอ้ แบบนี้ครับ ต่อไปผมจะนอนที่ แบบเดียว โอเคครับถ่ายมาถ่ายกลับครับ ที่นี่คือเพจใบสน18ใบครับ
ล่วงไปไหนสองใบ ไม่ใช่18มงกุฎนะ
18ใบครับ เพิ่มทีละหน่อยครับจนกว่าจะถึง
เพิ่มทีละหลักใช่ไหม
อุ้ยอยากให้ตกเยอะกว่านี้มาเลยครับคุณนะกว้าง1อัน
อย่าล้มนะขายขี้หน้าเขา อะไร
ผมถ่ายวิดีโอครับ
เขาถ่ายวิดีโอ
แล้วก็ไปตัดเป็นรูป ก็เป็นวิดีโอได้ครับลุกครับลุกได้เลยฮะ
เรารอดเรารอดเราไม่เราเลิกเป็นผู้ประสบภัยแล้วเราไป
ครับ ทุกคนออกจากถ้ำ ภูผาผ้าม่าน แต่ว่าเราไม่กลัวเพราะว่าเรามากับพี่ผู้ใหญ่ซึ่งถือข้าวโพด งงนะ
หงไหม
มีข้าวโพดต้มหงตอนนี้ผมหงแล้วเอาพี่ถึงงูเหลือมเลยตอนนี้ไอ้งูเหลือมอะ